สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการเติมพลังใจนะคะ การได้รับกำลังใจที่ดีจะทำให้เรามีพลังในการก้าวต่อไป เพราะว่าชีวิตนั้นเริ่มต้นออกมาจากใจค่ะ วันนี้ขอเติมพลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านด้วยพระวจนะของพระเจ้า เชื่อว่าหลายๆคนนั้นในชีวิตส่วนตัวของเราเราก็คงมีการทำอาหารรับประทานเองบ้าง ซื้อบ้างนะคะ แต่ในการทำอาหารนั้นเราก็จะต้องหาสูตรที่เราคิดว่าทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะอร่อยหน้าตาดีแล้วก็ปลอดภัย เราก็จะหาสูตรจาก เมนูของคนอื่นบ้าง หรือเป็นสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมานะคะ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ เป้าหมายในการทำอาหารก็คือเพื่ออาหารนั้นจะออกมาอร่อย แล้วก็ปลอดภัยสำหรับชีวิตของเรานะคะ เช่นเดียวกันพระเจ้านั้นทรงมีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเรา เป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจ และพระเจ้านั้นปรารถนาที่จะเห็นชีวิตของเราแต่ละคนนั้นเติบโตขึ้นเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ และพระองค์นั้นปรารถนาที่จะให้ชีวิตของเรานั้นเป็นพรต่อคนมากมายนะคะ ที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราออกไปไปยังผู้คนมากมายที่เขาต้องการพระเจ้า การทำอาหารเราต้องรู้สูตร เราต้องรู้ส่วนผสม ชีวิตคริสเตียนของเราเองนั้น เราต้องรู้จักพระวจนะของพระเจ้าค่ะ การรู้จักพระวจนะของพระเจ้านั้นมีส่วนเสริมสร้างชีวิตของเราอย่างไรบ้าง สิ่งแรกเลยก็คือพระวจนะของพระเจ้านั้นจะช่วยสร้างชีวิตของเรา ในสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกและข้อสิบเจ็ดได้บอกเราว่า พระวจนะของพระเจ้าทุกตอนนั้นได้รับการดลใจจากพระเจ้า เพื่อเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราในการเสริมสร้างชีวิตของเรานะคะ และในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดก็บอกว่าถ้าผู้ใดอยู่ในพระเยซูคริสต์สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น เมื่อพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราจะมีส่วนสร้างชีวิตของเราสิ่งเก่าๆล่วงไปกลายเป็นสิ่งใหม่ และทำให้ชีวิตของเราเองนั้นถูกวางรากฐานด้วยความจริงของพระเจ้า ไม่เพียงแต่พระวจนะของพระเจ้านั้นมีส่วนสร้างชีวิตของเรา แต่พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนขุมทรัพย์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้านั้นมีแนวทางมากมายให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตคริสเตียนกับพระเจ้า ชีวิตของเราเองนั้นกับคนรอบข้างของเรา ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว การทำงานนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ซึ่งเราสามารถค้นหาขุมทรัพย์เหล่านี้ได้ในพระวจนะของพระเจ้า และสิ่งต่อมาก็คือว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นความจริงที่จะปลดปล่อยเรานั้นให้เป็นไทย พระวจนะ พระเจ้าบอกเราว่าสัจจะจะทำให้เราเป็นไท เพราะว่าศัตรูนั้นจะมาด้วยกลอุบายการล่อลวงแต่เมื่อเรารู้ความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราให้ความจริงนั้นไปจัดการกับสิ่งที่ศัตรูนั้นทำเราจะได้รับการปลดปล่อยโซ่ตรวนต่างๆนั้นจะถูกปลดปล่อยออกและเราจะรับเสรีภาพอย่างเต็มที่นะคะศัตรูอาจจะใช้กลอุบายเดิมๆแต่ว่าเรานั้นจะต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าเพื่อต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงเท่านั้นพระวจนะของพระเจ้านั้นก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เรานั้นรับการบ่มเพาะชีวิตของเรากับพระเจ้าด้วยเพราะว่าเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเรารู้จักพระองค์เราเข้าไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์การใช้เวลากับพระองค์นั้นเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรารู้จักพระองค์มากขึ้นพระเจ้าก็เปิดพระองค์กับเรามากยิ่งขึ้นเราเปิดชีวิตของเราออกกับพระองค์มากยิ่งขึ้นมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เราเองนั้นจะได้ใช้เวลาในการบ่มเพาะความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะหนุนใจนะคะเอ่อเมื่อเรานั้นอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราจะรับการเปิดเผยสำแดงเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นเรมาที่มีชีวิตที่จะทำให้เราเองนั้นเข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการหาคำตอบหรือสิ่งที่พระเจ้าต้องการเปิดเผยสำแดงกับเรานะคะและทุกวันนี้มีช่องทางที่เราจะสามารถรับพระวจนะของพระเจ้าได้อย่างมากมายไม่ว่าเราจะอ่านอ่านพระวจนะด้วยตัวเราเองเหมือนการปรุงอาหารทานเองคนเดียวหรือบางครั้งเราก็ร่วมที่จะรับประทานอาหารกับครอบครัวกินข้าวหม้อเดียวกันกินแกงหม้อเดียวกันเหมือนการฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านคำเทศนาในวันอาทิตย์แต่บางครั้งเราอาจจะแบบมีการสั่งอาหารพิเศษมาก็เราอาจจะมีฟังสิ่งต่างๆที่เสริมเข้ามาในชีวิตของเราแต่แน่นอนทีเดียวค่ะในการทำอาหารเราต้องเลือกแหล่งอาหารที่ปลอดภัยเช่นเดียวกันแหล่งของการรับพระวจนะของพระเจ้าเราก็จะต้องเลือกแหล่งที่ปลอดภัยสำหรับชีวิตของเราด้วยนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องให้สนุกกับการปรุงเมนูอาหาร แห่งพระวจนะของพระเจ้าเพื่อชีวิตของเราเองนั้นจะหยั่งรากลึกในพระวจนะของพระองค์ที่ชีวิตของเราจะเติบโตมีรากฐานชีวิตที่มั่นคงและเข้มแข็งค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ